ที่เราก็อีกปีเศษก็จะหมดว่าปฏิรูปประเทศได้นะครับ อันนี้ก็ขอนำเรียนนะหลายท่านอาจจะสงสัยว่า
ครับท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับท่านธวัชชัยศรีทองและท่าน ผู้ตรวจสำนักนายกนะครับในช่วงแรกนิดหนึ่งนะครับในเรื่องการสำรวจพื้นที่อะไรนะครับเราก็จ่ายค่าทดแทนเนี่ยมาแล้ว แต่ว่าเราแจ้งนะครับ ก็ในอำเภอ นะครับเป็นในอำเภอผู้หญิงลงไปลุยที่ช้านิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ปีนี้เนี่ย ตรงนั้นนะขอให้จ่ายค่าทดแทนอะไรให้เสร็จได้มอบหลักการไปว่า ทั้งหมดเนี่ย ต้อนรับท่านแล้วก็หารือในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของ ได้เริ่มที่จะเบี่ยงน้ำแล้วก็เก็บกักน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ของท่านนายอำเภอมาด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำท่านนายอำเภอท่าตะเกียบนะครับโครงการไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะมันมีแค่เรื่องของพื้นที่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นชาวบ้าน ก็สามารถจะได้เงินไป
เชิงเทรา นะครับ ก่อนอื่นเองผมขอพูดภาพรวมนะครับของน้ำห้วยกอกเคียนก็คืออันนี้นะครับอ่างเก็บน้ำเป็นโครงการแรกนะครับทั้งนี้เองในอ่างเก็บน้ำคลองกระพงนะครับซึ่งทั้ง3อ่างเนี่ยจะลงคลองระบมนะครับ 2568 ครับ ในตัวแผนงานก่อสร้างเปิดโครงการก็คือ4 ปีนะครับ64ถึง67นะครับ5 เมตรนะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบในการก่อสร้างของตัวเขื่อนครับ ต่อทั้งหมดครับ สไลด์ถัดไปครับ อันนี้ก็คือที่ดินที่เรามีการจ่ายแล้วแล้วก็16มีอยู่ในพรบแล้วนะครับ600ที่ มีบัญชีแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน 1,500 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเองฝนปีนี้มาเร็วกว่าปกตินะครับ
ลงคอก่อนนะครับ แล้วโครงการ ก็ตัวนี้
อี กสองตัวที่อ่างเก็บน้ำคลองกระพงครับ
อ้าว
ครม.นะครับเพราะว่าเปิดด้วยของจะได้ค่าที่ดินสทนช.ก็เลยให้โครงการสำคัญค่าที่ดินปีหนึ่ง600 ล้าน ยากมาก
7-8 เมตรก็ไปไม่รอดแล้วใช่ไหม ก็สองก็หาสุดฤทธิ์แล้วเนี่ย ท่อหรืออุโมงค์มีส่วนหนึ่งเป็นอุโมงค์ด้วยไม่ใช่เหรอ ต้องเจาะผ่านเขาด้วยไม่ใช่เหรอจากนู้นอ่ะ
สู้นะครับ
ถ้าไม่เป็นลูกเข้ามา ก็ยาก